ศิวะไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม โอ้ย ตอนนี้นี่ฝนกระหน่ำลงมาอย่างแรงเลยครับ ช่วงบ่ายๆของเราในวันนี้ ก็ดีอกดีใจครับผม ชาวนงชาวนาเรา วันนี้มาใส่เบ็ดเช่นเคยครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็มากู้เบ็ดกันแล้วครับ หลังจากที่เมื่อคืนได้แค่ตัวเดียวก็เลยไม่ได้เก็บภาพมาเลยครับผม มาดูช่วงเช้ากันครับว่าผมเป็นเช่นไรเอาเลยเว้ย
ใช่เหรอรุ่นถุงมั้ย
ทุ่งไหม
รุ่นถุงด้วย
อ่ะปลาไหลต้นนี่ ตายยังวะ ดึงทำบาปเขาอีกแล้ว นี
อะไร
่
อะไรเนี่ยอืม
เป็นปลาไหลครับผม โอ้
แซ่บอีกแล้วเมนู
<laughs> โอเค
เงือกปลา
เรียกว่าปลาครับผมปลาไหลครับ
ไอ้ไหลครับไอ้ไหล สองมักเลย
เอ้ยโอ้ยจะได้อีกไหมเนาะ
เอามาแล้ว
อันยัง ไอ้โอ้ อ๋อเห็นนิ่งๆครับ เอาแล้วครับผม
นี่ครับ หนึ่งตัว
เฮ้ย ปลาดุกนานี่หว่าปลาดุกไล่ไว้นี่แหละ นี่นะครับ ตัวยังรีบๆอยู่เลยครับผม ก็เพิ่งออกจากไอ้นี่มา นี่ครับผมผลงาน ตัวที่สองครับผม ปลาไหลแล้วก็ปลาดุกครับ มันมานวันนี้มันมาน นี่ครับกินไหม
คลิป
ไม่มีครับ
นี่
นี่ครับ
โอ้ย
เนี่ย
นี่โอ้ยเกือบลืมแล้วนี่อย่างนี้แหละเมื่อวานนี่
เฮ้ย นี่ใส่แล้ว
โอ้ย
อย่าง โอ้ดูกระพัน อืม ไอ้เจ้า
อยู่บ้านเนาะจะอยู่ให้บ้านเนาะนี่
<laughs> ที่หายเป็นอย่างนี้แหละมั้งเมื่อวานนี่
เมื่อวานอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเบ็ด
โอ้ยดูดูเขาพัน ดูเขาพันตรงนี้เลยดูอะ เอาแล้วเว้ย
โอ้ พันเยอะ คาเลยแล้วนี่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ตอนเนี้ย
อยู่ไหมนี่
อู้พันได้โหดมากเฮ้ย ขึ้นมีขยับวะ ดูเขาพัน
บอกว่าหลุดนะ
ดูเขาพันดิ
โอ้ยหลุดจริงๆด้วย
จริงอะ
เออ
โอ้โห
นี่
ดู
ตาย
หืม
เสียดายเสียดาย
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่
นี่แหละครับ
นี่เวลาไม่ได้ดูตลอดอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องโทษอะไรนะโทษ คนดูนะครับ
อืม
จำที่ไม่ได้ครับไม่ใช่อะไรครับ
โอ้โหดูรอยพัน
พันจนแบบเอาให้ออกให้ได้อะที่ดู นี่ครับผม ฟาวไปอีกหนึ่งครับ อืม จุดไปเลย อย่าลืมอีก <laughs>
ตัวใหญ่แน่ๆเลย
โอ้เสียดายเสียดาย น้ำเพิ่งมีครับตอนนี้ก็ ปลาก็เลยเริ่มมาเริ่มอะไรกัน ฝั่งนี้ก็ดึงอย่างคือไปแล้วครับผมเอ้ยเนาะ นี่ครับ
เสียดายครับ
ก็คือสระเราอยู่นี่เนาะ จริงๆไม่ใช่ปลาตรงนี้นะครับปลามาจากนู่นเลยฮะไกลๆ ตรงนี้จะเป็นบ่อพักตรงนี้อยู่ลึกประมาณเมตรกว่าๆนี้เองครับ ตรงนี้ก็นาตรงนี้ก็น่าจะ มาด้วยไหลมาด้วยนะครับ ก็เลยพอมีสิทธิ์ลุ้นในการใส่เบ็ดครับ ถามว่าทำไมปลาตัวใหญ่ก็มาจากสระครับ สระที่เขาเลี้ยงครับ พอดีเมื่อวานนี้เจ้าของก็ยังมาถามเลยว่า เห็นว่ามีคนใส่เบ็ดแล้วได้เยอะไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เลย การลุ้นรอบนี้มันก็เลยสนุกสนานกันหน่อย งานใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนของเราครับ นี่ฮะ หนุ่มผู้ลืมเบ็ดนะ ลืมทุกมุม มุมไหนที่มันมาเนี่ยลืม เมื่อวานก็ลืมมันหนึ่งเนี่ยครับแถวๆนั้นแหละโอ้โหแบบ พันจน ออกไปเหมือนกัน นึกว่าจะได้ตัวสักเจ็ดแปดขีดแล้วอย่างนี้นี่ ไปกันต่อครับผม นั่นแหละ
โยกบ่
เก่งกอง
ตลอดอ๋อนี่บ่
นี่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
มีลุ้นอีกแล้วครับลุ้น
<laughs> ชอบทำให้เสียวเลยเลย
นี่แล้วนี่
โอ้ปลาไหลตัวน้อยอีกแล้ว
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลได้คู่นะปลาไหล
ตัวใหญ่ด้วย ใหญ่เกิน
อืม
นี่ครับผม
โอเคครับมีคู่แล้ว ปลาไหลมีคู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้เต็มถ้วยแล้ว
ได้เต็มถ้วยแล้ว
เอาละ ไปกันต่อครับ ก็ดึงหัวแท้ หลุดอีกแล้วเปล่า หืม
โอ้
หืม
ยหลุดอีกแล้ว
ดู <laughs> โอ้โห ดึงอย่างโหดมากครับ นี่ครับผม หื
ดึงจน
ม
เบ็ดนี่ไปเลย
เออ เอียงเบี้ยวไปข้างหนึ่งนะครับ จบข่าว
ถ้าที่สองมาที่สองมาดูนะได้อยู่
อืม
กลางคืนไม่ได้ดูเนาะหวานเนาะ
ไม่ได้ดู
นี่คือตรงนี้แหละเมื่อวานตอนนั้น
อืม ตู้ โอเคครับผม สุดท้ายท้ายสุดกันแล้วครับ ปลาไหลสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับ กับผลงานของวันนี้ นะครับผลงานของช่างถิ่นของเราในบรรยากาศของการใส่เบ็ดเหยื่อไส้เดือนณช่วงฝนตกใหม่ๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า ปลาออกจากสระนะฮะ <laughs> เป็นปลาเลี้ยงครับ ก็เลยได้ประมาณนี้แล้วครับผม นี่ฮะ เดินทางต่อแล้วครับผม ไปฮะ มีลืมอีกไหม ใส่สองวันเหลือสี่สิบนี่ไม่ใช่นะ จากห้าสิบเงี้ย
ดิ้นจนหลุด
ติดหนวดจนไม่รู้จะติดยังไงแล้วนะ
จะหลุดได้หนึ่งหัว
หลุดแล้ว สะบัดนิดหน่อยก็จบแล้วนั่นนั่นสะบัดโดนคนจับมาแล้ว
ไม่มีอะไรมาใส่
ไม่มีเนาะ เอาถือให้มันรวบๆกับไอ้ไม้นั่นแหละ เออเวลาดิ้นมันจะได้ออกให้หมดนั่น นั่นแหละนั่น
อืมอืมเที่ยวที่เดียว
ระวังเงี้ยงหน่อย โอเคครับผมกับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุงกาเซมไซสวัสดีครับ
อ๋อ